สำหรับในเรื่องของกล้องนะครับ ก็ติดตั้งกล้องมาให้ทั้งหมด สาม ตัวในด้านหลังนะครับ โดยกล้องทั้งหมดจะมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลหมดเลยนะครับ ประกอบไปด้วยตัวหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็น Dual Pixel ด้วย พี ดี เอฟ แล้วก็มีระบบ โอ ไอ เอส มาให้ในตัวนะครับ ตัวที่สองนะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ ก็จะมี เอฟ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกันนะครับ ขออภัยครับ เอฟ สองจุดสอง มุมมอง หนึ่งร้อยสิบห้า องศานะครับ และ Telephoto นะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ สอง เท่า Optical Zoom นะครับ แล้วก็สามารถซูมได้ถึง Digital Zoom ได้ประมาณ สิบ เท่าด้วยกันนะครับ โดยความละเอียดนั้นสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง แปด เค นะครับ Full เอช ดี แล้วก็ โฟร์ เค ก็ทำได้นะครับ พร้อมกับมี Gyro อี ไอ เอส มาทำให้ภาพนิ่งมากยิ่งขึ้น ทางด้านกล้องหน้านะครับ ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองครับ สำหรับฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็เรียกได้ว่ายังคงมีเอกลักษณ์ของ Xiaomi อยู่นะครับ แล้วก็ยังมี เอ ไอ มาให้ด้วย ทำให้สามารถที่จะปรับในเรื่องของอารูปแบบของการถ่ายภาพได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกทั้งฟิลเตอร์ แล้วก็ความงดงามหรือเบื้อง Beautify ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับวิดีโอนั้นก็สามารถที่จะเลือกระหว่างความเป็นภาพนิ่งปกตินะครับ แล้วก็เป็นนิ่งมากยิ่งขึ้นนะฮะ Super Steady แล้วก็ Super Steady Pro นะครับ ก็จะใช้เลนส์ Wide นั่นเองครับ แล้วก็สามารถถ่าย เอช ดี อาร์ ได้ มีการเล่นฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการเล่นปรับ Beauty ได้ด้วยนะฮะ อย่างไรก็ตาม ถ้าคิดว่านี่หมดแล้วนะครับ อย่างครับ มันสามารถที่ปรับโหมดต่างๆได้จากตรงนี้อีกด้วยนะครับ ก็คือเลือกได้ถึง แปด เค แล้วก็ตัวของ Full เอช ดี กับ โฟร์ เค นั้นจะสามารถกำหนดได้ถึง หกสิบ frame rate นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของโหมด Pro ก็มีโหมดวิดีโอมาให้นะครับ ก็สามารถที่จะมีการถ่าย Log ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกรายละเอียดหลังพร้อมกับตัวของ Focus Peak อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ว่า เอ้ย จะให้โฟกัสเป็นขนาดไหนอย่างเงี้ย คือเราสามารถที่จะเล่นรายละเอียดต่างๆของตัวกล้องนั้นนะทำได้เยอะมากนะครับ นอกจากนี้ถ้าเป็นโหมดภาพนิ่งก็โดดเด่นนะครับ ก็สามารถที่ปรับรูปแบบของภาพได้ มีการตั้งเวลาได้ มีเรื่องของตัว Focus Peak ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกำหนดเป็น raw file ได้ แล้วก็สามารถตั้งเวลาถ่ายนะครับ เป็นแบบต่อเนื่องได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในโหมดของ Portrait ก็จะมีเรื่องของการละลายหลังมาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกว่าเอาแบบตัวเต็มหรือไม่เต็มก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถกำหนดภาพได้ พร้อมกับกำหนดเป็นแบบเนี่ยเป็นภาพโซนสีต่างๆเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกของฟิลเตอร์ แล้วก็เลือกของความงดงามใบหน้าได้ด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีโหมดอื่นๆอีกมากมายเนี่ยครับก็สามารถที่จะเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดกลางคืน โหมดความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มีวิดีโอแบบสั้นนะครับ แล้วก็ยังมี Panorama นะครับ มี Vlog ด้วยนะครับ มี Slow Motion มี Time Lapse นะครับ แล้วก็ Video Effect อันนี้ก็คือโหมดที่ใครบอกว่า คิดไม่ออกมองไม่ถูกจะถ่ายยังไงก็สามารถที่จะใช้โหมดนี้ในการถ่ายได้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโหมด Super Moon นะครับ กล้องจะซูมให้ สาม เท่านะครับ แล้วก็ Dual Video หมายความว่ากล้องหน้าและกล้องหลังสามารถบันทึกวิดีโอพร้อมกันได้ พร้อมกับ Long Exposure นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าแสงที่คุณถ่ายเนี่ย คุณจะเล่นแสงมายังไงเนี่ย ก็สามารถที่จะกำหนดพวกนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่ เรียกได้ว่าอลังการมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
สำหรับกล้องหน้านะครับ ก็จะมีความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะมีโหมดทั้ง Photo Portrait นะครับละลายหลังได้ แล้วก็สามารถปรับความเนียนของใบหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นแสงเล่นสีอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของวิดีโอก็สามารถบันทึก record ได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate เลยนะฮะ ส่วนก็โหมด Pro ไม่ต้องไปกดมันไม่มี แล้วยังสามารถที่ทำงานแบบ Dual Video นะครับ Dual Video จะเป็นยังไง ก็เป็นแบบนี้ครับ ก็คือเราสามารถที่จะดูกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีโหมดพวก Panorama แล้วก็ Vlog เนี่ยสามารถที่จะใช้วางกล้องหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละเห็นแบบนี้แล้ว เราไม่ปล่อยให้คุณเสียเวลา เราไปดูภาพตัวอย่างผลงานจากกล้องมือถือรุ่นนี้กันดีกว่าครับ
อันนี้ทดสอบในการถ่ายวิดีโอนะครับ ด้วย Xiaomi สิบสอง Pro นะครับ อันนี้เป็นระยะ ศูนย์จุดหก นะครับ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปนะครับ ก็มันสามารถที่จะซูมได้สูงสุดถึง สิบห้า เท่านะครับ ตอนนี้ไปที่ สอง นะครับ สาม แล้วนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่ตอนนี้ สิบห้า นะครับ ก็จะถึงกับตรงจระเข้นะครับ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามผมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพแบบ Super Steady นะครับ ก็จะมีการใช้เลนส์ที่เรียกว่าแคบลงนะครับ แต่ว่าภาพนั้นจะสั่นน้อยลงครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือการใช้ฟีเจอร์ Super Steady Pro นะครับ สังเกตว่าภาพนั้นจะกว้างขึ้นกว่าปกติ แต่ว่าจะสั่นน้อยลง ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นการทดลองภาพกันสั่นนะครับ โดยแบบแรกนั้นก็คือเราจะไม่ได้เปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ภาพที่ออกมาก็จะแบบนี้ครับ ก็คือได้ประมาณนี้ แล้วก็มีการเปิด เอช ดี อาร์ ด้วยครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นกล้องหน้าจากทาง Xiaomi 12 Pro นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเรายังไม่ได้เปิด เอช ดี อาร์ นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับแสงจะแฟร์หน่อยๆ นอกจากนี้นะครับยังสามารถทำ bokeh ละลายหลังได้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าความละเอียดของวิดีโอนั้นก็จะลดลงมาอยู่ที่ เจ็ดสองศูนย์ พี นั่นเองครับ รวมถึงการเปิดฟิลเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้ลองวิดีโอในที่แสงน้อยนะครับของ Xiaomi 12 Pro นะฮะ ซึ่งตอนนี้กล้องหน้าของมันนั้นก็อยู่ในโหมดของปกตินะครับ ก็เลยจะสังเกตว่ารายละเอียดการเก็บนั้นนะค่อนข้างจะ มืดนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไฟอยู่ข้างล่างแล้วหน้าอยู่ข้างบน อย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ไฟนั้นนะประมาณนึง แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูโหมดไหนกันว่าจะแก้ปัญหาเรื่อง background ที่ ผมว่ามันมืดไปนิดนึงได้หรือไม่ ส่วนอันนี้นะครับก็คือโหมดการถ่ายวิดีโอในที่แสงน้อยนะฮะ ก็แน่นอนว่าถ้ามีไฟอัฒจันทร์นี้ช่วยเนี่ย ข้างหลัง background นั้นดูดีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าข้างหลังมืดแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ยังเก็บรายละเอียดได้ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าถามว่ามันสวยไหมก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้เราจะทดลองในการที่เราจะเดินนะฮะ ในที่แสงน้อยนั้นพูดเลยว่ามันจะมีอาการสั่นบ้างนะครับ ประมาณหนึ่งนะฮะ ก็คือสั่นตามแรงเท้าที่ เราได้เหยียบและเดินไปนะครับ ซึ่งจะ ต่างจากแบบกลางวันที่ได้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ส่วน night ไม่สามารถถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าได้นะครับ ก็จะถ่ายได้เฉพาะแค่กล้องหลังเท่านั้นถ้าเป็นวิดีโอครับ แต่สำหรับใครที่กลัวเรื่องแสงว่า เอ้ย มันเป็นจะเป็น Dynamic Range ว่าถ้าเป็น Dynamic Range Mode นะครับ ก็คือ เอช ดี อาร์ นั้นนะ ตอนนี้เปิด on นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าสมมุติว่า มันเป็นที่ที่แสงน้อยเนี่ย มันก็จะพยายามดันเรื่องของ aperture ที่สูงขึ้นนั่นเองครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แต่ถามว่าภาพสวยไหม ยังสวยอยู่ครับ
สำหรับอันนี้นะครับก็คือวิดีโอ Dual Recording นะครับ หรือว่า Dual Video นั่นเอง เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ คือสลับกล้องหน้าและกล้องหลัง แล้วก็สามารถที่จะซูมได้นะครับ ก็คือทำเหมือนกับกล้องหลังปกติเลย และแน่นอนครับว่าเราสามารถที่จะกดให้กลับมาแบบนี้ได้ หรือว่าจะให้กรอบนี้เล็กลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คือสามารถปรับได้ค่อนข้างอิสระมากๆเลยทีเดียวครับ